มันมุดอีกแล้ว มันมุดอีกแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะยะเฮ้อเอา
เอ้า
เฮ้อเฮ้อ
กูว่ากูโดนตัวเล็กทำไมโดนตัวใหญ่วะ
เฮ้ยเฮียลูกใหญ่
เออ
เยอะก็บอกว่าโดนตัวเล็กมุดไปทำไมเป็นตัวใหญ่มันอืดหรือเปล่า มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว ไหน ไอ้ยู โอ้ โห บักใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยโอ้
ว่าโดนตัวเล็กนี่สุดที่แรก
นะ
เออ
โอ้กระจกเท่ ฮึฮึฮึเจ๊งเป้ง
แจ๋ว
แจ๋ว สวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานพากันมาจอบบอลวานแหคือเก่าครับผมแฮะ วันนี้ย้ายคลองใหม่ครับผม ของอีสานเขียวนะฮะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม กักดางแล้วล่ะครับวันนี้ เหลือแต่จอบบอลนะฮะ คือสิบได้จอบแล้วครับผม ลุยเลย หวานเรื่อยๆเดี๋ยวถูกเองนะฮะ ลุยเลยครับผม อึอะอึอะปลาอะไร
โอ้
เออ
เร็วชิบหายหากินทีไร
เออ เออ
เอาไปจ่อเจ๊โน่
เออ นานปลาดุก โอ้
เฮ้ย แต่ได้อยู่แต่เกาะดังนู่นแต่
ไม่รู้
ปลาดุกใหญ่ โอ้เร็วชิบหายเลย ตัวแรกครับผม
ในเรื่องนั่นหรอ
ปลาปลามันติดด่างเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ไอ้ยา ติดด่างหรือติดเห
มันอยู่ข้างนอก
โอ้มันอยู่ข้างนอก
ก็เดินไปชนมัน
โอ้เดินไปชนมันหรือชนปลา
ชนปลา
เออ <laughs> ปลาลูกตัวแรกขึ้นแล้วครับผมใส่ใหญ่อือ ทุ่มจะนับ ไหนโชว์สูงๆหน่อยสิเฮ้ ตัวแรกเออคนอะไรเหลวแบบนี้ <laughs> ไตรขวะ <laughs> ดาไตรสนามเกลือนได้ปลาขวะด้วยเออปล่อยปลาขาวอีก โอ้ไม่รู้ปลาจีบ่ เฮ้เฮ้
บ้านป่าไม่บอนเผื่อฟุกเนาะ ปลาบูทอง
ปลาบูทองโอ้ ต้นวะอุ่นไรปลายัง ปลาสูตรปลาดุก โอ้บ่ได้งมห้าวกระทึกโอ้ยเบื่อเหลือเกิน <laughs> ว่าตาฤาษีมาอยู่ยังมีคนเหลวอีก <laughs> ไหน เออปลาบูใหญ่ เออมาแล้วนะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะหนึ่งตัวนะจ๊ะนะจ้า <laughs> อีได้อะไรจะมึงอีท่า
ได้อะไรแต่มึง
<laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน มาแล้วครับมาแล้ว หนึ่งตัวนะฮะ หมดแล้วครับผม ถูกปลาดุกปลาดุกปลาดุกเขาว่างั้น ปลาดุกใส่ไหน โอ้ โอ้โอ้
ระบบได้ตลอด
โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
จะเอาขึ้นมาแล้วหลุดเลย
หลุดข้างนอกข้างใน
ข้างนอก
หลุดข้างนอก
เออ
โอ้กระจอกแท้
ตัวยังใหญ่เลย
โอ้
มันจะตูดกูก็เลยปล่อยเลย
มันจะโตดหรอ
จับหนูจับ
ไหนมัน
ปลาคาปล่อยแล้ว
ปลาขาวไปแล้ว มาเร็วมาเร็วปลาขาวตัวใหญ่ๆเออ นี่ ปลาขาวตัวใหญ่ครับผม ธรรมดาที่ไหน ปลาขาวสามตัว
เฮตะนอมา
ปลาบูตัวหนึ่งมาแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ปลาบูทองเถอะ
ปลาไรปลาไร
บู
ปลาไร ปลาบู
เขาก็ใหญ่ชิบหายเลยด้วย
ว้าปลาบูน้อย <laughs> ปลาบูทองนะฮะ
ไป อย่างน้อยก็ยังมีมีแมวอยู่ เอกตรงเด้อ อันเกรเด้อ นี่มันอ้อยไป
ไปก่อน
ปลาขาว ย่า
กินปลาขาวไปก่อน
เอาปลาขาวข้างด่างไปก่อนเฮ้ยไอ้นั่นไม่ได้อะไรเลย <laughs> ใช้แต้มสะสมแล้วนะฮะ <laughs> อู้ธรรมดาที่ไหน
ปลาขาวน้อย
เออตัวงามอยู่ พอได้จีอยู่ ยื้อ
สวยๆปลาดุกกูบ่เล่นไปฝุ่นเมื่อกี้
ปลาดุกตัวใหญ่ๆสวยๆขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วนะจ้า
อยู่ครบสองข้างเลย
โอ้ยยังอยู่ครบบ่ <coughs> ไม่ใช่หางขาดบ่
โอ้หางสมบูรณ์แบบ
<laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ทีหลังเขียนชื่อไปด้วยถ้าทำหลุดน่ะ
ใส่ใส่ธรรมะไว้อย่างดีบ่
ไหนไหน ไหน ไหน
เดี๋ยวตกอยู่
ยิได้ยินแต่นี่กีตา อย่าอย่าอย่า
จุย
<laughs> เขาบอกว่าปลาดุก
ออกจอยก็โอ้โอ้โอ้
ปลาดุกหรือปลาแนง นี่ทำเป็นหลับตาด้วยเออเออ
ให้มันอยู่แบบสงบนิ่ง
ให้มันสงบนิ่งก่อนวะอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
กูก็ทำแต่
เอ๊ะ
เยี่ยมเข้ารูไหนวะ
มันเข้ารูไหนบอกโอ้บอกเลยว่าเหตามันเยอะ <laughs> ต้องตัดตาเหออกด้วย โอ้
หวานก็ได้ได้ฟังดีดิ
โอ้
นี่
อือ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาโชว์ต่อหน้ามันนี่แหละ <laughs> ให้มันรู้
โอ้มันใส่ได้แล้วบ่นู่นน่ะ
เฮ้ย
ว่าสงอมนั่นน่ะ
ว่าเร็วชิบหายเลย <laughs> ทางนู้นก็สงอม
ซักเป็นขีดนี่แหละนะ
เฮ้ย
แต่ก็ซักไว้เป็นขีดเลยนะ
อย่าบอกนะเป็นปลาขาว <laughs> ไอตัวเนี้ยส่วนมากจะปลาขาว <laughs> เฮ้ยเธออูอาอูอาโอ้โอ้โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
มาทำไมนี่
ปลาสกด <laughs> ไอตัวนี้ปลาบอล
อืม
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
นี่แหละ
เฮ้ยมันต้องเป็นไอ้อู้ใหญ่
ปลาดุกปลาดุกน้อยมันบ่อนก็เลยหวานก็ถือแหทีเนาะ
ปลาโอ้ โอ้กระจอกจิบหายเลย
ไพ่ตามดัก
มันก็ไฟตามดากจู
มันหวาน อะ
ไม่ใช่อยู่ในแห
โอ้ปลานกเฮ
เรียบังตัวรู้ตัวเนาะ
เออ
รู้ตัวเนาะ
ปลาปลาปลากระโดด ออกจากเหหรือปลานกเห
ปลานอก
ปลานอก
ตัวรู้ตัวเนาะ
โอ้ย
รู้เนี่ย
กระจกเท ทางพุ่นก็บอกว่าปลาข้าวปลาข้าว ปลาข้าวอายา กูเหยียบตั้งสามชั่วโมงไม่โดน <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินเฮใครเฮมันจริงๆ <laughs> โอ้ไอ เกล็ดมันจนหลุดหมดแล้วอ่ะ
ลูกมันถูกเจียง
<laughs> กันนี้จนเกล็ดหลุดหมดแล้วอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> คุยสมองเตอ
ไม่เป็นไรทำแบบเดียวเลยเรา
เออธรรมดาที่ไหน อีต้มก็ได้ดอกจีก็ได้ปิ้งก็ได้ไม่ต้องแดดเดียวอย่างเดียวก็ได้ <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ปลารุ่นนี้ยังอยู่ตาเฮนะ <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> โอ้เหยียบตั้งสามชั่วโมงหาปลากระตรับไม่เจอโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน มันมุดอีกแล้ว มันมุดอีกแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะยะ
เอ้า
เอา เฮ้อเฮ้อ
กูว่ากูโดนตัวเล็กทำไมโดนตัวใหญ่วะ
เฮ้ยยะลูกใหญ่
เออ
เยอะก็บอกว่าโดนตัวเล็กมุดไปทำไมเป็นตัวใหญ่มันอืดหรือเปล่า มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว ไหน ไอ้ยู โอ้ โห บักใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยโอ้
ว่าโดนตัวเล็กนี่สุกที่แรก
นะ
เออ
โอ้กระจกเท่ ฮือฮือฮือเจ๊งเป้ง <laughs> แจ๋วฮือโอ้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 เหนื่อยใจเหลือเกิน
แจ๋ว
มึงกับแบ่งชาวบ้านเขามั้งไงตัวใหญ่อะนะ
อืมแบ่งไปแล้วเขายังไม่เอา
โอ้แบ่งแล้วเขายังไม่เอา
อืมเขาว่าอีรอให้มันเอาไปก่อน
เหนื่อยใจเหลือเกิน
เขาต่อให้เราเด้
มาอีกตัวแล้วครับผม ปลาดุกไซใหญ่ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน แปลว่ายังยังเหลือไอ้ตัวเล็กใช่ไหม
เออตัวเล็ก
โอ้เอาไป <laughs> ดูหน้าชาวบ้านเขามั่ง
ดูแล้ว ดูแล้วดูแล้ว
ปลาขาวโดดนี่โดดแล้วบ่
อีกแล้วอีกแล้วไม่วันนาทีปลาขาว
ปลาข้าว ปลาข้าวอีกหนึ่งตัวนะฮะ มันจะมีปลาดุกให้ไหม เขาบอกว่าปลาอะไรไม่รู้
ใหญ่แท้
ใหญ่แท้บ่ อู้ อู้
เล็กกว่าห้ำอีก
โจ้ย
ห้ามราห้ามราต้น
โอ้โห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  โห ใหญ่จนหาที่ออกไม่เจอยากระจอกแท้ หมดแล้วครับหมดแล้ว
มันจะเข้าไปแล้วแหละไม่เห็น ไม่โดน
เออ มาอีกแล้วนะจ๊ะหนึ่งตัว
เออ
ฮือฮือฮือ
อีมันไม่ใช่ตัวนี้หรอกที่ขึ้นน่ะ
มันไม่ใช่ตัวนี้บ่โอ้
อืม
แปลว่าเขามั่นใจเติบ
เอาเอาเพื่อนมันมาก่อน
โอ้ต้องต้องหาเพื่อนมันอีกไหม โอ้ธรรมดาที่ไหน
อยู่ในนั้นแหละ
เออไอ้โหลไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
ยา
อย่ามาเปลี่ยนชื่อให้นะ ไหนดูหัวชื่อ
ไอ้ยาปลาเพชร ตัวใหญ่ปลาเพชร ตัวกลางปลาโมตัวเล็กปลาพยาบาล
ต้นเอง ไอ้จำเนี่ย
เนี่ยเห็นบ่อนบ่อนตรงเนี้ย
ได้ยินเสียงอะไรเออเออเออ เออมุดแล้วเออมุดแล้ว
ลองลอง ประมาณ
เสียงอะไร
เนี่ยสี่ห้าตัว
เอ้ยเอ้ยอะไรเออปลาดุก โอ้พอแต่ได้ยินเสียงเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เยอะ
<laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกินมาแล้วนะฮะปลาดุกตัวแรก <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อตัวสุดท้ายวะโอ้ยอย่าพึ่ง <laughs> ขอให้เป็นตัวแรกก่อน เอ๊ะใส่กระสอบแล้วนะฮะเออเลยตะเบาจีรัวเลย
มาแล้ว
<laughs> ธรรมดาที่ไหน ให้เต็มกระสอบนะถึงกลับบ้าน
นน
ขวด <laughs> ปลาปลาขวด
แล้วก็ตามจน
โอ้ โอ้ตามไปที่ตามที่ตามขวด โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
โยนให้ทิศ
เขาบอกว่าปลาโคปลาโค เขามุดแล้ว มุดแล้ว
เอาลองไหม
ไหม ตัวเท่าแขนเออเนี่ยไอตัวนี้แหละอี อี
รูดเบีย
ถึงครึ่งโลไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> อีว่าตัวน้อยน้อยที่ไหน
มันก็ใหญ่ครับโล
โอ้มันมาหดโลเลยมันเลยบ่ใหญ่ <laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาให้เจ้าของมันดูด้วยจ้า <laughs> เอ้ยไม่มองนี่ทำเป็นเหมือน
ถ้าเป็นของเรามันได้แล้วเด้
<laughs> เอ้ยเขาเรามาได้เราแล้วเหรอนี่ทำเป็นเหมือน เฮ้
เยอะแต่
หรือสีคิด
เสียใจดอกมันไม่ได้ออกจากเฮีย
อู้ ตัวงามอยู่ เออธรรมดาที่ไหน
ตัวนี้แหละที่มันลากมา
ยือ ใส่แล้วอือมาแล้วเราหนึ่งตัวโอ้ ปลาดุกสองเลยนะ โอ้ เหลวแท้ <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ไอ้อือปลาสูดปลาขาว ปลาขาวไม่ใช่ปลาสูดอู้ ฮะ
เขาสุด
ปลาสูด
เขาสุดเขาสุด
ขาวสูดเย้ตัวงามอยู่ธรรมดาที่ไหนนี่ เออเฮ้อเฮ้อ ปลากดใหญ่ครับผม
บนเลขเขา
เออธรรมดาที่ไหนนะ
เขาไปได้บอลสอง
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
นี่มาประกบ
เมื่อกี้เห็นปลาขาวแวบๆไปไหนแล้วปลาขาวแวบๆ
ตกลงไปล่างแล้ว
ปลาอะไร อะไรเอออะเอออะ ฮะ หมดแล้วหมดแล้วไอ้ต้นเอ้ยหมดแล้ว <laughs> ต้องเรียกหานกเจ้าก่อน เป็นปลาอะไร
ข้าว
ปลาข้าว อู้
พัดไปนี่ก่อน มันโจกกับลูกตามันเลย
โอ้เขาได้อีกแล้วปลาคอตัวหนึ่ง เออเออเออ วันนี้เป็นวันของเขา ดูเขาบ้างเขายังไม่เอาขึ้นสักตัวเลย เออกระจกเท
นุยนะแต่สนายเตือนมันบอก
<laughs> ปลาไรปลากระสูบน้อย ปลาข้าว ปลาข้าวใหญ่เติบอยู่ถ้าเป็นกระสูบมันกระสูบน้อย <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน มาอีกหนึ่งตัวนะฮะปลาข้าว จินชื่ออยู่กระจกเท
ไทยเว้ย
ฮือฮือฮือเลยอยากเสมอ
มันต้องสู หลอดให้ไปแล้วมั้ง
ปลาอย่างปลาข้าว ได้ปลาข้าวตัวหนึ่ง ยี่ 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 แปลว่าปลาตัวนี้มีเขาแน่นอนได้ยินเสียงยอยอ เออเออ เฮีย ไอ้ยา ไหนเอ
นี่
อเรื่องอารามมาอีกแล้ว
เลี้ยงเหมือนขี้เลย
เออเลี้ยงมันขี้เลยเอ๊ะพูดแต่ของเมน เหนื่อยใจเหลือเกิน
เหมือน
มาอีกแล้วจ้ะ ปลาดุกตัวใหญ่ๆสวยๆ
ได้ มันแต่ปุ๊บอยปุ๊เอาแฮมาคนเดียวบอ
เฮ้ยผู้เอาเฮมาคนเดียวบอกกีตาเออกระจกเท
เออ
เออ
สองตัวโล
สองตัวโลเฮ้
อย่างน้อยเราก็ได้รอแล้วเราไม่พูด
รอไหน อยู่ในเฮนะ
ในทุ่งเลยเนาะ
ในทุ่งยา เฮ้อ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 
แปดขีด
คือปลาดุกดีกระดับปิ้งได้อึบเลยอ่ะ ธรรมดาที่ไหน ไหนอะไร
นี่ไง
ไหน
ที่หนึ่งแล้วไม่มีใครชนะหรอกนี่
โอ้ได้มาตรงไหน ฮะ
ปลาฝีมือ
ปลาฝีมือ โอ้กระจกเท โอ้ไปเอฟได้รอกคนเดียวโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ฮะ อู้ปลาไหล อู้ตัวใหญ่เท โอ้พี่น้องปลากระสูบเลยตัวนี้ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้ ปลาขาวใหญ่อะไรอะไรใบปลาเลย ปลากระสูบตายคาที่เลยบ่โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไปยัง ฮะ ไปยัง
ถึงแหเขาบ่ล่ะ
หลับบางโมนาเราเคยสนายจากดูดูหล่ะทำเชี่ยนาเราหมด
บ่เหลือ
นี่ก็บะเดิมหมดเลย
โอ้ เหลวใส่อยู่ลึกคุกันเลย
เร็วเมนเนอะ
มือใบเตรบองเตรอ่ะได้สกัดจีกันเคยเตร
เนี่ยปลามันมานี่
บ้าน
ปลาไรดังอือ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  ฮะ
นั่น
ปลาไรดังอือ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 โอ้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 
ข้าวปลาดุกแท้
มันมุดอีกแล้ว
กูไม่มันแล้ว
ฮะ ปลาไร ไอ้ยาปลาข้าว
อันนี้ไม่พอ
โอ้อันนู้นเอง
อืม
เอออยู่อันนู้นโต
บ้านอานานู่น
บ้าบ้าอาตู้ซิงกันไอ้
อ่าน้ำมันกัน แต่มันมีตัวแอบแฝงอยู่
มีตัวแอบแฝงเหรอ
นั่นแหละ
เฮ้ยเหนื่อยใจเหลือเกิน
เคยยอมแพ้หมด
จำเยอะเย้ยตอนนี้
ปลาอะไรปลาข้าว
โอ้
เจอหน้าปลาแล้วนะฮะ
ตัวน้อย
ปลาข้าว
ตัวนี้ทำไมไม่โยน ตัวนี้ทำไมไม่โยน
โยนทำไมอยู่ไกลคง
ไม่เห็นปกติแขนแกโยนขึ้นโยนขึ้นเนาะ
ยอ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 ยแล้ว
เรียปั๊บปั๊บปั๊บนู่นตัวขนาดดิ
ยา
เปียเราเลือกกระเตือนกระเตือนเลื่อนไปเลยเพื่อเจีย
อย่างน้อยก็รู้ว่าถูก มันอยู่ในแหนี่แหละ
ปากเตือนมัน
จะไปในรอดยอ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 แล้ว เอ๊ะปลาข้าวมาอีกแล้ว เยอะธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาไรทางนู้นฮะ ปลาไร ปลาช่อน อ้า แปลว่าไม่ใช่ปลากระสูดใช่ไหมเป็นปลาช่อน ตัวใหญ่ไหม ไอ้ยยน่าจะใหญ่อยู่ถ้ากระชากจุกจักจุกจักจุกจักแบบนี้
เอ๊ะเน่งมันพ่อไปเอง เจนเลือกกระตือนเลยเบี้ย
ได้ยัง อีกสักครู่เฮ้ย มีการให้เราติดตามอีก
เดียว
อื้อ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 คุบเหมือนปลาข้อเลยปลาดุก อื้อ อื้อ ได้ยัง
ไม่แล้วมันจะเยอะ
ได้แล้ว ได้แล้วเสียบเสียบ
ฮะ
โอ้ทางทางนู้นก็เจอพร้อมกันเลย
โอ้
โอ้ โอ
เอาเลย
้ ทางนี้เจอแบบสยบสยบทางนู้นแบบสยับสยับ
โอ้ลูกปากคอเขา
โอ
เขาเรียกเลยเขาเออ้ประจาเลย
ไอหันมาสิ
เรื่องซึ่งปึ้ง
วูไซโล
เออ
โอ้ ปลาคอไซโลมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ นี่ครับปลาดุกเออ เจอจนได้นะฮะ สวยงามเลย ธรรมดาที่ไหน เออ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 
มาเจ้ามาหน่อย
ปลาดุกตัวแรกนะฮะ
ปลาดุกตัวแรกมาแล้ว เยอะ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 เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เออ ปลาตาบอดดูตาด้วยตาบอดหรือเปล่า เกือบบอดเออใส่โลนะฮะเจอหน้ามันแล้ว เออกูจุปันยัวจุนเจนอะไร ระบบมัดไว้เลยนะฮะธรรมดาที่ไหนนี่ มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะฮะปลาดุก เยอะ ว่าแต่กระโจก อีกหนึ่งตัวปลาดุกสองตัว โอ้มันเกินไปหรือเปล่า
เคยเคยพรวมเนี่ยเลยวะ
โอ้โห ว่านเฮในก็ถูกเฮนั้น
ตัวหนึ่งก็ปักไว้กับพายตัวหนึ่งก็เดินมาไว้
เออมีเหตุผล พูดอย่างนี้
มาโตนมาโตน
เออ ได้ปลาดุกอีกตัวเสยทางนู้น หาทางออกไม่เจอบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์หน่อย มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วปลาไรทางนี้อีก เขาบอกว่าวานปลาดุก ได้ปลาอื่นปล่อยนะ อายาหวีบอกว่าวานปลาดุกได้ปลาโคปล่อย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูฮุก
สิตายแล้ว
<laughs> มันสิตายแล้วอันละอันละไงแล้ววะ
เห็นมันกระปูนปริบปรับจน
โอ้เดือดใจเหลือเกิน เฮ้ยปลาดุกทางนู้นเขาก็โทษได้แล้วเออธรรมดาที่ไหน ไปอีกแล้วครับผม
แต่นี่คือตัวกระต้มนี่
ปลาขอกับปลาดุกคนละตัว เออ โอ้อันนี้อันนี้ให้ยุไอตัวโกนนะไม่ใช่ ไอตัวนี้ใช่แล้วบอกว่าวาดปลาดุก เออเรื่องอารามมาอีกแล้ว
เหลืองเหมือนขี้อีกแล้วครับ
เรื่องมันขี้อีกแล้วบ่ฮู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
นี่ได้ตั้งกระปุยยังวิ่งเนี่ย รวมหมดเรา
ส่งกระใส ตัวกำลังสวยๆงามๆเออธรรมดาที่ไหนเป็นกระดับไดอึบ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อไปอีกแล้วนะฮะหนึ่งตัว เหนื่อยใจเหลือเกิน
นะเนอะ
เอามา
อ่าเราเอาแต่เย็นนะเนอะ
นี่เฮาพวกฟังนี่ตะมันเถอะ แต่เอ้ยกุดผู้บ้านกุดเจ้าไงกุดเจ้าบางไตรก็สวะสวะกลุ่มนี้แต่ไปกับบ้านกันทุกคนตัวใดบ่พอได้ก็ให้ลูกหลานได้ไป
ได้ อืม
กินข้าวน้ำกันนี่
ได้อืม
จังอิ่มจังได้หลาย
เอาไปแล้ว
จับมาลายบายวันน้อย
เอาโลดจะได้ตัวใดเอาก่อนเลย
อืม
อืม อยากได้หมดก็จับเอาไปให้หมด
ตาย
ตาย
เอา ยังว่าวานเฮได้ปลาทะเลมา กุดกัดเขาบ่นี่ โอ้โหที่ที่เว้านะ
ไหน รัก
ฮะ
รัก
รัก
ปลาลัก ปลาลักเขาอ่ะ อืม แห้งดีจริงๆ
เฮ้ยเนี่ยยำจอมเป็นนานหมกเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยมันตัวเอ็นเตะเลย
ตัวตาก็จะไม่เฮีย
ถ้าไงมันขี่กล้วยอาจจะใบ
เออโน่พอ
อืม
ไอ้เมียนพอไหมเนาะ
เดี๋ยว เล่นแต่ตัววิ่งครับพลาดแน่นอนพูด ไม่ได้อะไรไง
เดี๋ยวก็จะเลยอยู่เนาะ มาปลาบอลมั้ย
อาจังบานใจในหนอ
เอ๊ะมันทำจังมัน ถ้าเวียมันพอ มองเปลือยไม่เคยพอปีตู้ต่อ
ตัว
อืมน่าสนใจ น่ารักปันก็ไอ้ คุยมือปืนมัน
จุ่งเนาะ
ว่าความ
ได้พอออก
ข้างที่มันมันเตือนโอ้บันทอพออยู่พออยู่
อันห่อหนึ่งให้เนาะ จุ่งเนาะ
เอ๊ะบันทอยังขังไปคุยพอหนักนะ
ตามสนุกขึ้น
ต้องก็อืม
อืม มันไปอยู่หมู่ต่อที่เขาลงที่แหลก มันโค้ง อืมจะเด็กมันพูดหน่อยไหมนะเป็นอึบ
ปากมันมาต้องห่วงเลยมั้งนะ <laughs> เจ๊ขี่รถโค้งมายังเห็นบวบบวบบวบวบเต็มเลย
อืม หายแห้งมันหลาวกันบ่แม่
น่ามันบ่ค่อยลึกมันเอาได้อยู่
มันมีปะ
มึงมีบ่
ก็ว่าเขาจะไม่เก็บผักซื้อเจอเขาเก็บผักตื้ม มาหอตรงหน้าโอ้เก็บไม่ได้หรอ
ตายใหญ่มาไว้ ตอมหอดเจ้า
เพิ่งกินแต่เพิ่งส่งตัวแท้มากตัว เหมือนเมื่อวานอ่ะนั่นตรงไหนก็โดนมดอ่ะเมื่อวานอ่ะ ตอนมองมองไม่เห็นดิ กูไม่เหี่ยววะ
อืม
อ่ะจัดการให้นะเอา
ค้อนทุบเอา นั่นน่ะหลัก
มันครับ
เกิดมานั่งเลย อืมอืมกินกันแล้ว
อืม น้ำปลามันหวาน
อืม ปลาไหลไฟฟ้า
หมดมันกินปลาทะเลบ่เป็น บ่ตอบเลย
ฮะ
หมดมันกินปลาทะเลบ่เป็น
อืมไม่รู้
คือปลาอะไร
รัก
ฮะ
ปลาดัก
ปลาลัก
อืม ปลาดักเลย นะ
มันปลาดุกเลยเหรอ ปลาดุกเลยมันไล่ได้เหรอ
ถ้าทำทำจะตักเหนียว
อืม
อืม
ได้ได้ปลาดุก
อ่ะใบทุ่มจะเสร็จเนี่ย
ปลาดุกทะเลกับรุ่นนี้แหละพอดี แต่โคตรเจ็บปวดอ่ะ
ไอ้คือเคย ทำยัง
ปลาดุกปลาดุกบ้านเราอะแค่จิ๊บจิ๊บเจอไอ้ตัวนั้นแล้วโอ้โห
อืม
โคตรทรมาน
ตามยังคือคือปากกันยังอ่ะ คือปลากด
เรียงหลัง
เออมียังหลังมัน
นี่ไม่ใช่ตามเงียง อ่ะปลานี่มีกระดูก
เนี่ย มันก็ เพราะเมนเทนเด้ออันนี้เป็นแต่สีจริง
นั่นมากินอาหารทะเลเหรอ
อืมเดี๋ยวนี้มันจริง
เออที่นางคือการในซีหอยเอาคนเจ้าจีนมัน
อ๋อ
ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไปสำนี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะบายบาย